สวัสดีครับ พบกับผมครับ ZELFUR อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการเสียทรัพย์ที่แดนกิมจินะครับ ตอนที่4นะ น่าจะเป็นตอนที่4นะครับ ตอนที่อัดรายการตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเกือบเช้านะครับ ใช้คำว่าเกือบเช้า ดูจากหน้าตาผมแล้วก็ costume นะครับ บอกได้คำเดียวว่ากูเตรียมจะนอนแล้วนะครับ <laughs> ก็ วันนี้จะมาเปิดไอ้นี่แล้วกันนะฮะ แพ็ค 29,800 cash นะครับ ก็ มี top prize ให้ลุ้นนะครับ 2 อันนะครับ อันนี้เปิดได้ XI มาแล้วนะฮะ แล้วก็มีสัก14 ทีให้ดูนะครับ นี่ให้เลือกนะครับ นี่ ให้เปิดสิวะ ไม่ได้ให้เลือกนะ top 30 เริ่มมึนนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มี top 50 ให้เปิดนะครับ MP 3,000 แล้วก็ Simulation อีก 30 อันนะครับ ว่าแล้วก็ซื้อแม่งเลยครับ มา เรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่าการเปิดตอนง่วงๆมึนๆเนี่ย จะมีอะไรดีๆโผล่มาหรือเปล่านะฮะ งั้นก็เริ่มจากอะไรดีครับ เราเริ่มจาก 10 ยุโรปก่อนเลยแล้วกันนะครับ top 50 นะครับ ใบแรกครับ เปิดเลยฮะ โอ้โห ตัวหาอะไรวะ ใครวะ โซคาติสปะวะ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจครับ โอ้แต่ UAC มิลานนะฮะ เรามาเปิด top 30 ต่อเลยนะฮะ ก็รีวิวให้ดูนะครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีอยู่นะครับ เราก็เปิดให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ โอ้โห คิดสมองลิงนะฮะ คิดสมอลลิงนั่นเองนะครับ 2 ล้านเลยทีเดียวนะฮะ ไม่แพง ไม่ถูกเลยนะครับ ถ้าผมพูดผิดๆถูกๆก็อย่าว่ากันนะครับ คือง่วงนอนนะฮะ จริงนะครับง่วงจริง คือตอนแรกกะจะไม่อัดมาโชว์นะครับ ว่าเปิดได้ตัวอะไรบ้าง แต่แบบไหนๆก็เปิดแล้วอะก็เปิดให้ดูเป็นวิทยาทานแล้วกันนะฮะตอนเลสมาไหม ไม่มาครับ โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้โห ปกติเนี่ยผมเปิดแพ็ค08 แดงเนี่ยผมให้ตอนเลสนะ รอบนี้เหมือนจะเจ๊งนะครับนี่ดูดิ ตอนเลสไม่มานะ โอ้โห นะ top 30 ครับ เปิดมาเป็นฟิลิปลามนะฮะ โอ้โห08 แดงครับ อยู่ตัวที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห อยู่ตัวที่ 9 นะครับ ที่ 9 งั้นเดี๋ยวเรามาเปิด 14 ฟุตบอลโลกกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการ์ดนักเตะปี 2010 เป็น 2010 World Cup นะครับ ที่แอฟริกาใต้นะครับ เข้ามานะครับในช่วงต้นปีของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ซึ่งของประเทศไทยก็รอไปนะครับ <laughs> นะฮะ คงไม่ต้องพูดนะครับว่าอะไรจะมา โอ้โห แต่เนี่ยเวท 980,000 เอ้ย รอบนี้เจ๊งยับเยินเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเปิดตอนง่วงๆแม่งไม่ work ว่ะเอ้ยแม่งไม่ work ว่ะมันอะไรวะเนี่ย มาครับ top 50 วิเอล่ามา โอ้โห เจลจีบุฟฟอนนะฮะ โอเค 6 ล้านนะ ไม่เลวนะครับ ตัวที่ 10 เลยนะฮะ และเราจะมาเปิด top 30 กันนะครับ วิเอล่ามาทีนะ คานาวาโลก็ได้นะครับ คานาวาโลก็ได้ วิเอล่าลูกพ่อ โอ้โห อิบราฮิโมวิช โอ้โห แทบจะลงไปนอน โอ้โหแทบหลับเลยฮะอิบามาตัวที่อะไรเนี่ยโอ้โหตัวท้ายๆเลยครับโอ้โหชิบหาย เจ๊งนะครับแบบนี้เจ๊งยับเยินเลยนะครับโอ้โหเปิดได้อย่างนี้นี่เฮี้ยสัตว์เลยนะครับเดี๋ยวกูตื่นละกูตื่น <laughs> เดี๋ยวสติสตังเริ่มมาครับเปิดได้แบบนี้ Team of the Season ครับ top 50ตื่นแล้วเว้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย เชี่ย ดวงโคตรไม่ดีเลยครับตอนนี้คืนนี้บอกเลยว่าเละครับเละ นี่อาจจะเป็น EP แรกนะครับที่ผมเปิด การ์ดเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วเจ๊งนะครับ top 30ครับกูหน้าพ่อทีลูกโอ้โหเดียโก้คอต้าครับโอ้5 ล้าน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เหลือ2ใบสุดท้ายแล้วนะครับ XI ตัวหนึ่งมาเนี่ยคือจบเรื่องนะครับจบเรื่องจบราวแยกย้ายไปนอนนะครับสบายใจนะฮะ ขอตัวดีหน่อยนะครับสัก 20M นะฮะ20M ก็ดีนะครับยังดีหน่อยนะฮะจะได้หายง่วงนะฮะเปิดนะครับ โอ้ คานาวาโลมา 20M จริงๆด้วยขอ20มึงให้กู20โอ้ขอบคุณมากครับ โอเคยังเหลืออีกใบหนึ่งนะฮะคานาวาโลมาแล้วครับเรามาลุ้น top 50กันดีกว่านะครับ ใบสุดท้ายครับ World Best มาอยากได้โค้ดมากอยากได้โทนี่โครส World Best มากๆใบสุดท้ายครับอยากตื่นไม่อยากนอนแล้วเปิดมาตึ๊บโอ้โหฟานิเตอร์ลอย ไม่อยากจะเซดเลยอ่ะโอ้ถือว่าเจ๊งยับเยินนะครับรอบนี้นะฮะก็ หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับที่เติมไปนะครับก็ ค่อนข้าง เอาค่อนข้างเหี้ยแล้วกันนะครับค่อนข้างเหี้ยนะครับมามี ชุบชีวิตไว้โดยฟาบิโอคันนาวาโรนะครับก็เดี๋ยวจะดึงของในร้าน MP Shop เล่นๆแล้วกันนะครับนี่ครับไอ้ 10,000 ไมเอทเนี่ยครับผมอยากลองมากเลยมันคืออะไรนะผมเปิดแม่งเลยครับ Merry Christmas ด้วยฮะเรามา Merry Christmas ส่งท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ก็มันให้ตั๋วเลเวล17มาแล้วครับนี่ลุ้นเท่าไหร่เนี่ย3.5 ล้านถึง15 ล้านครับ15 ล้าน15 ล้าน15 ล้านโอ้โหมึงให้กู3.5 ล้าน ต่ำสุดเลยเฮีย โอ้โห มันเจ๊งๆไงก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆ โอ้โห เปิดกล่องมาเป็นไรโอ้โห14โอ้โห อะไรวะเนี่ยเอามาเปิด staff กันก่อนนะก่อนจากนะครับมาเปิด staff อุ้ยได้4ดาวครึ่งนะครับใครวะเนี่ยโอ้โหกองหลัง4ดาวครึ่งนะครับโอ้ใส่หัวรัวๆครับอ่ะโรนโดมาไปนะโรนโดมาโรนันโด โรนันโด โอ้โหโทมัสมุลเลอร์ไอสัตว์ตื่นเลยโอ้ดีก็ดีนะครับก็ดีนะครับก็ดีเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมานะฮะได้เป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับก็ เรามาตีโทมัสมุลเลอร์บวก2กันดีกว่าไม่มีอะไรทำก่อนนอนนะฮะนี่ครับมาตีโทมัสมุลเลอร์กัน ตีโชว์ครับก่อนนอนครับเราต้องมีอะไรที่ทำแล้วมันกระชุ่มกระชวยนะฮะนี่ครับโทมัสมุลเลอร์ครับ กดเลยครับกดเลยครับอย่าไปลุ้นครับ โทมัสมุลเลอร์บวก2บวก2อ้าวติดไอ้เหี้ยรอดแตกนี่นอนไม่หลับเลยนะฮะโอ้โห โอเคครับสำหรับตอนนี้นะฮะ ZELFUR ขอตัว ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับตอนหน้าเนี่ยผมอาจจะทำตอนพิเศษนะครับนั่นก็คือผมเนี่ยจะสืบเสาะตลาดเซิร์ฟเวอร์เกาหลีให้นะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่มีราคาขึ้นมานะครับหลังจากอัพ patch นะครับเซิร์ฟเวอร์เขาเรียกว่าอะไรอัพ New Impact ขึ้นมานะครับนี่ครับผมก็จะมาส่องราคาตลาดให้ทุกคนดูนะครับว่าหลังจากที่มีการอัปเดต New Impact เข้ามาเนี่ยราคาของนักเตะบางคนเนี่ย มันสูงขึ้นนะครับบางคนมันก็ตกลงอย่างน่าใจหายนะครับก็ผมจะมาทำรีวิวตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นแบบเรียงตัวไปเลยนะครับเรียงตัวไปเลยนะฮะก็รอติดตามกันให้ดีนะครับน่าจะถูกอกถูกใจทุกคนนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นคนนี้เลยครับฟาบิโอคานาวาโร่นะครับผมยกตัวอย่างได้เลยนะครับ ก่อนที่ Impact Update จะมานะครับราคาถูกมากนะครับถ้าเป็น Engine เก่านี่คือข้อเสียทั้งตัวเล็กนะครับโดดเยอะก็จริงนะครับแต่ตัวเตี้ยนะครับแล้วก็ตัวเล็กนะครับบางทีอาจจะชนกับด็อกบาร์อิบาร์11อะไรเงี้ยไม่ไหวนะครับแต่ patch ใหม่ช้าก่อนครับ ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันเก่งยังไงนะฮะดียังไงแต่ผมจะให้ดูราคาสำหรับความนิยมของคนเกาหลีแล้วก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับชั่งน้ำหนักเอานะครับว่าทำไมราคามันถึงขึ้นนะครับก็สำหรับวันนี้ครับผม ZELFUR ครับขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ อาจจะปีหน้าเลยนะครับก็ ยังไงก็ฝาก Happy Birthday ทุยนะครับ Happy New Year พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของผมนะครับมาตลอดทั้งปีเลยนะครับขอบคุณสำหรับ 7,000 sub นะครับที่สนับสนุนผมแล้วก็ เป็นแรงผลักดันชั้นดีสำหรับผมเลยนะครับปีหน้าสัญญาครับว่าจะทำงานที่มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ต่อสังคมเกมทั้งประเทศให้มากกว่านี้แล้วกันนะครับยังไงขอให้ทุกคนเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขครับเดินทางปลอดภัยนะครับกลับมาดูรายการของผมต่อในปีหน้านะครับยังไงสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านสวัสดีครับ